ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำเนียบสุดท้ายแล้วนะครับที่มีชื่อว่าราชาโชคครับ ตำแหน่งเจ้าบ้านคู่ครองของเราเนี่ยนะครับได้ราชาโชคหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะ เป็นทำเนียบสุดท้ายแล้วนะครับราชาโชคแปลว่าอะไรครับก็มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับราชาโชคแปลว่า ได้คู่ครองที่มีความสง่างาม ได้พบกันในเวลาที่คาดไม่ถึงนะเข็มขัดสั้นนั่นเองนะครับหรือ เจอกันในนาทีสุดท้ายรถด่วนขบวนสุดท้ายเคยได้ยินไหมล่ะครับนะ หรือเจอแบบไม่ได้แสวงหานะปุบปับได้เจออะไรเงี้ยไปเที่ยวแล้วเจอนะครับไปต่างประเทศแล้วเจอนะครับไปเรียนต่อแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยคือหรือ อยู่ดีๆกลับมาในเขาเรียกอะไรกลับมาจากเรียนต่อนะครับแล้วก็มาเจอโดยบังเอิญนะไปเข้าสังคมอะไรก็ว่าไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีในรายละเอียดนะครับหลังจากนี้นะแต่ตอนนี้เนี่ยเอาเข้าใจทำเนียบก่อนนะอารมณ์ประมาณนี้นะพยายามอธิบายให้คนเห็นภาพนะครับลัคนาราศีแรกนะครับก็คือลัคนาราศีเมษนะครับก็ยังจำกันได้เนาะลัคนาราศีเมษเนี่ยเจ้าบ้านคู่ครองคือดาว6นะครับนั้น6ไปอยู่ตรงไหนถึงเป็นราชาโชคนะครับ6ต้องไปอยู่ที่ กรกฎครับถ้า6ในบาร์โค้ดชีวิตไปอยู่กรกฎเนี่ยคือราชาโชคนะครับลัคนาราศีพฤษภนะครับมีเลข3เป็นเจ้าบ้านคู่ครอง3เนี่ยต้องอยู่ที่ตำแหน่งพฤษภเองนะครับแบบนี้เนี่ยเป็นราชาโชคนะครับ
ตอนนี้ทุกคนรู้หมายเลขที่เป็นเจ้าบ้านคู่ครองของตัวเองแล้ว เรามาดูกันนะคะว่าเจ้าบ้านคู่ครองมาอยู่ช่องบ้านตัวตนแปลว่าอะไรค่ะ แสดงว่าคู่ครองคือคนที่รู้ใจ มีความเข้าใจกัน มีนิสัยคล้ายกัน หรือมีเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ บางคนค่ะไม่มีคู่ บางคนรักร่วมเพศ ความหมายนี้นะคะอาจจะเป็นทุกความหมายหรือเป็นความหมายใดความหมายหนึ่งก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะถ้าเจ้าบ้านคู่ครองของคุณไปอยู่ช่องบ้านการเงิน แปลว่าอะไร คู่ครองคือมีทรัพย์สินเงินทองนะคะ ได้เงินจากคู่ หรือได้เงินจากเพศตรงข้ามทำงานร่วมกับคู่ เมื่อเจอคู่แล้วจะมีเงิน มีทรัพย์สิน หรือมีความรักที่มีเงินมาเกี่ยวข้องนะคะ เพศตรงข้ามเข้ามาหวังเพื่อเงินนะ บางคนรักคู่เพราะเงินค่ะ ถัดไปนะคะเจ้าบ้านคู่ครองไปอยู่ช่องบ้านสังคมนะคะ คู่ครองของคุณเป็นยังไงคะ คือเพื่อนค่ะ คือเพื่อนของเพื่อนก็ได้ เพื่อนสมัยเรียน คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน เจอคู่จากการเข้าสังคม ออนไลน์ โซเชียล นัดเดทนะคะ มีแม่สื่อแม่ชักนะคะ คู่เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักก็ได้ค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะ ใช้กับตัวเองจะได้เลือกคู่ถูก เลือกคนไม่ผิด ดูคนที่เข้ามาเนาะเลือกคนได้ถูก ไม่จำเป็นว่าจะต้องดูคู่อย่างเดียวนะคะ ดูคนที่จะเป็นมิตรกับเราสนับสนุนเราอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่เจ้านายลูกน้อง หรือคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับเราเงี้ยค่ะ เราจะได้รู้จักวิธีการเข้าได้ถูกวิธีเงี้ยค่ะ
หนึ่งความรู้ที่เราเรียนในวันนี้นะคะ เราจะใช้กับเพื่อนๆค่ะ และคนในบ้านคนรอบตัวค่ะ แล้วอย่างแรกนะคะก็คือเราจะไปดูของคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็มีบางอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าปากเสียงทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆอะค่ะ เราก็จะเอาไปดูนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ หรือคนที่เคยเกิดปัญหาเรื่องของความรักหรืออะไรต่างๆนะคะ เราอาจจะไปช่วยในการที่ดูรหัสบาร์โค้ดอะค่ะ แล้วทำความเข้าใจในแต่ละอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดวงที่เป็นดาวจรหรืออะไรต่างๆนะคะ สามารถที่จะไปไขปัญหาหรือไขความลับ แล้วให้เกิดความเข้าใจและเกิดความกระจ่างได้มากขึ้นนะคะ